โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ประวัติการก่อตั้งโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ตั้งอยู่เลขที่ สิบสาม หมู่ที่ เก้า ตำบลขมิ้น อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันรวม สี่สิบเจ็ด ปี โดยเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สาม ขวบ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบัน สิบเอกประสาทอุรพา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ จัดการศึกษาให้นักเรียนชั้นประถมศึกษา อ่านคล่อง เขียนคล่อง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้น ทุกกลุ่มสาระ มีความรู้คู่คุณธรรม มีจิตสาธารณะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ยึดแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ อนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้าน สืบสานฟ้อนภูไทยลายกองเสง เก่งรำมวยโบราณ เอกลักษณ์ สถานศึกษาต้นกล้าพุทธบุตร ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นอนุบาล หนึ่ง สี่ คน ชั้นอนุบาล สอง สิบห้า คน ชั้นอนุบาล สาม สิบสี่ คน ชั้นป หนึ่ง สิบสาม คน ชั้นป สอง สิบแปด คน ชั้นป สาม ยี่สิบห้า คน ชั้นป สี่ สิบเจ็ด คน ชั้นป ห้า สิบห้า คน ชั้นป หก ยี่สิบสอง คน รวม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบหก คน โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์จังหวัดสกลนคร ได้ดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมดังนี้ ด้านที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์จังหวัดสกลนคร ได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน เน้นความสะอาดบรรยากาศร่มรื่น มีมาตรฐานรักษาความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง โดยกำหนดโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม ในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประเมินและสรุปรายงานการดำเนินโครงการ เพื่อนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนารูปแบบการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการค้นหาปัญหา และสาเหตุกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนอย่างชัดเจน ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ อนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้าน สืบสานฟ้อนภูไทลายกองเสง เก่งรำมวยโบราณ โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เข้าร่วมงานประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทางต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับจากชุมชน ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์จังหวัดสกลนคร มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรม อัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การขับเคลื่อนบริหารงานโครงการ นิเทศ กำกับติดตามงานโครงการ มีการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนา โรงเรียนคุณธรรมด้วยหลักการ ประชาโมเดล มีระบบการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานพร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม มีความพึงพอใจด้านความโปร่งใส เป็นธรรมจากส่วนได้ส่วนเสีย พร้อมทั้งมีการปฏิบัติงาน และการเผยแพร่สู่สาธารณชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงานได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติอยู่เสมอๆ ด้านที่สาม ครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์จังหวัดสกลนคร มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม มีการออกแบบการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม พร้อมทั้งจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม มีแผนจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการสอน ปลูกฝังคุณธรรม และมีการประเมินผลด้านคุณธรรม นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยผ่านโครงงานคุณธรรม ใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล นำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีรูปแบบเทคนิควิธีการ การถ่ายทอด องค์ความรู้ที่หลากหลาย มีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียน กับครูต่างโรงเรียน และหน่วยงานภายนอก ครูมีการประพฤติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี พร้อมทั้งได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ ด้านที่สี่ นักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้ โครงงานคุณธรรม มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชน นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีวินัยความรับผิดชอบ มีจิตอาสาและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ผ่านทางโครงงานคุณธรรม ภายใต้กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม การจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ มีการขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์มีความมุ่งมั่นในการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้กับนักเรียนให้เป็นคนดีในสังคม อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และอย่างยั่งยืนต่อไป คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการตรวจสอบกิจกรรม โรงเรียนคุณธรรมระดับ สอง ดาว ขอขอบพระคุณค่ะ